สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนร่วมโลกทั้งเบิดเด้อครับเด้อ พบกับช่องพ่อใหญ่สาย ยูทูป พ่อใหญ่สายอบตคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเออมื้อนี้กะ บ่มีหยังหลายดอกพ่อใหญ่สายก็ได้ก็มาเว้า เรื่อง เหตุบ้านการเมืองการเมืองท้องถิ่นล่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่สาย เป็นอบต สมาชิกอบตหรือว่าสอบต เอ่อหมู่บ้านละหนึ่งคนล่ะพี่น้องเนาะ อ่าก่อนเว้าก่อนจ่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พ่อใหญ่สายก็มาสาธยายมาเว้าให้ฟังความรู้ก็ทอหางอึ้งนี่ล่ะพี่น้องกับ ตามภาษาบ้านนอกคนความรู้หน่อยเนาะพี่น้องเนาะเรียนจบ ก็ม.ปลายก็กศน.ล่ะพี่น้องเนาะก็ธรรมดาบ่เป็นหยังพี่น้องจบหน่อยจบหลายจบสูงก็คือเก่าแล้วพี่น้องเนาะอยู่กับจิตใจเฮาคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็จะมาเว้าเรื่องเออว่า เออ เป็นอบต.ของหมู่บ้านเป็นตัวแทนของพี่ของน้องแล้วเฮ็ดอีหยังหน้าที่อบต.มีอีหยังเฮ็ดอีหยังแด่ เออแต่ละมื้อแต่ละวันครับเนาะพี่น้องเนาะอบต.ก็คืออบต.นะพี่น้องเด้อบ่แม่นอบต.อบต.เด้พี่น้อง เออก็ธรรมดาหน้าที่ของอบต.สมาชิกอบต.เว้าเต็มๆก็คือสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลล่ะพี่น้องสมาชิกอบต.ล่ะพี่น้องเว้าตัวย่อเนาะว่าอบต.แล้วก็แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อบต.เข้าไปแล้วบทบาทมีหยังแด่เฮ็ดอีหยัง เอ่อแต่ละมื้อแต่ละวัน เอ่อ กะของหน้าที่อบต.ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็เป็นไทบ้านธรรมดานี่แหละครับมันก็บ่คือผู้ใหญ่บ้านกำนันเพิ่น หน้าที่ก็อันนั้นก็ ทุกกระทรวงก็มันจะลงอยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านเนาะอันนั้นเนาะพูดถึง กรมการปกครองส่วนท้องที่เนี่ยนะกระทรวงมหาดไทยก็ ก็บ่คืออบต.ครับพี่น้องอบต.ก็อาจจะเบาไปแด่ เอ่อกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นพี่น้องเนาะอบต.ผู้ใหญ่บ้านก็ท้องที่เด้ ความรู้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าความรู้หน่อยก็อยากเว้าซื่อๆดอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาเป็นตัวแทนของพี่ของน้องแล้วเข้ามาแล้วปฏิว่าพี่น้องลูกหลานหรือ เพื่อนๆร่วมประเทศเฮานี่ล่ะเนาะเออประเทศไทยเฮามีอบต.ก็คง ก็บ่เกิน เจ็ดหมื่น กว่าคนละพี่น้องเนาะเพราะว่าบ้านละคนเด้อพี่น้องเนาะคนเพิ่นเอาบ้านละคนกฎหมายใหม่เพิ่นเปลี่ยนแปลงแก้ไขจากบ้านละสองคนมันเหลือบ้านละหนึ่งคนนะพี่น้องเนาะเป็นตัวแทนแข่งขันกันสี่คนห้าคนสามคนกะสองคนกะ แข่งขันก็เอาผู้เดียวพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้คะแนนหลายกับผู้นั้นก็คงจะได้เป็นตัวแทนของพี่ของน้องเออ นั่นแหละครับเพราะว่าเปิดบ้านละหนึ่งคนยกเว้น เอ่อตำบลที่เพิ่นเป็นเทศบาลเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นเพิ่นก็เป็นสองเขตเขตละหกคนนะพี่น้องเนาะเออเพิ่นว่าของ เอ่อสมาชิกเทศบาลเด้เทศมนตรีเด้สทสทนั่นแหละพี่น้องเนาะก็มี สองพัน กว่าตำบลครับพี่น้องอันนั้นก็อีกอันนึงคนละอย่างกัน แต่ว่าเข้ามาแล้วเป็นตัวแทนของพี่ของน้องได้เป็นตัวแทนแล้ว เอ่อได้ เข้ามาแล้วเฮ็ดอีหยังบัดนี้อบต อบตก็คือ ชาวบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องเนาะ ก็อยู่กับบ้านกับ ท้องถิ่นท้องที่เฮานี่แหละบ่แม่นพี่น้องรับเลือกตั้งมาแล้ว เป็นตัวแทนแล้วถ้าลุ่มๆดอนๆอยู่หนีไปต่างถิ่นต่างที่หันก็อีกอย่างนึงพี่น้องเนาะถือว่าเลือกพี่น้องเลือกมาแล้วก็บ่อยู่กับ บ้านบ่อยู่กับเมืองบ่อยู่กับชุมชนเจ้าของก็หมายความว่าเลือกมาก็ซ้ำว่าเข้ามาอยาก เอ่อ บ่เต็มร้อยพี่น้องเนาะแม่นบ่ล่ะบ่เต็มร้อยเข้ามาแล้วคันจังซั่นก็ถือว่าบ่สมบูรณ์พี่น้องเลือกมาแล้ว ถ้าได้บ่ทำงานตามหน้าที่บ่ทำงานตามมัน วาระเจ้าของที่เจ้าของได้รับเลือกตั้งมาหั่นยังไปหากินต่างจังหวัดต่างประเทศอยู่หั่นก็บางเทื่อบางทีมันก็บ่เหมาะสมปานใดพี่น้องแต่ว่าก็ลาได้ครับเพิ่นว่าลาได้ ลาได้ก็บ่เกินคันเป็นเป็นตัวแทนไปแล้วก็อย่าให้ ขาดอย่าขาดประชุมถึงสามวาระพี่น้องสามวาระสามเทื่อแล้วครับพี่น้องบ่แม่นว่าสามเดือนบ่แม่นสาม อบตบ่ได้ประชุมทุกเดือนเด้อพี่น้องเออบ่ได้ประชุมทุกเดือนเข้ามาแล้วก็ ประชุมสามวาระพี่น้องสามเทื่อวาระปีนึงก็อาจจะสามสี่เทื่อครับพี่น้องนั่นแหละครับพี่น้องคันเป็นตัวแทนแล้วก็ต้องอยู่กับบ้านกับเมืองเฮาอยู่กับบ้านกับ ท้องถิ่นท้องที่เฮานี่ ดูแลนำบ้านนำเมืองเบิ่งน้ำเบิ่งในเบิ่งฟืนเบิ่งไฟนี่แหละพี่น้องเนาะเบิ่งไฟส่องสว่างเบิ่งถนนหนทางหม่องละยามฝนมันโศกมันเซาะหม่องที่ว่า ถนนเพื่อการเกษตรทางคอนกรีตบ่ไปบ่ถึงก็เป็นทางแดงทาง อ่า เก่าอยู่หันยังบ่ทันนั่นหันบ่สมบูรณ์ทางแดงทางอันลูกรังพี่น้องเนาะบ่ดีก็คอยรายงานไปทางหาผู้บริหารเพิ่น มาซ่อมมาแซมนั่นล่ะครับพี่น้องคือหน้าที่ ไฟส่องสว่างนำถนนหนทางข้างทางมันบ่ฮุงก็รายงานไปคือหน้าที่ครับพี่น้อง น้ำแตกน้ำหัวน้ำประปาบ่ขึ้นน้ำประปาบ่ไหลก็นั่นล่ะครับคือหน้าที่ของอบตครับประมาณนั้นล่ะพี่น้องบ่แม่นว่า เข้ามาแล้วบ่เฮ็ดบ่รายงานบ่ ประสานงานให้ทาง นายกทางเอ่อ องค์การทางเงิน องค์การบริหารส่วนตำบลเพิ่นรับทราบทางเจ้าหน้าที่รับทราบก็บ่ได้ครับบ่ใช่ครับคือคือขาดบกพร่องเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สายนี่ก็ ดูแลนำบ้านนำเมืองเขานี่เพิ่นได้เป็นตัวแทนแล้วก็ต้องดูแลแล้วก็ด้านพัฒนาหั่นก็ นั่นนี่ย่างไปประชุมก็จ้องคอยเอ่อ หาเอ่อ โครงการอีหยังเสี่ยวอีหยังเออนั่นแหละครับพี่น้องนั่นแหละเสี่ยวจะได้อีหยังเพราะว่าประชาคมชาวบ้านกับประชาคมไว้แล้วล่ะเรื่องว่า เอ่อศาลาซ่อมแซมศาลาถนนหนทางน้ำประปาอันนี้มันน้ำประปาก็ดีสมควรแล้ว เอ่อหนทางก็ดีพอประมาณแล้วเอ่อสะดวกสบายแล้ว ด้านอีหยังเอ่อด้านโครงการอาชีพต่างๆนั่นแหละครับคันงบหน่อยก็คงจะส่งเสริมการอาชีพกันก็อีกอย่างหนึ่งก็ค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคือด้านการ เอ่อเป็นอยู่นี่แหละครับน้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างนี่แหละความจำเป็นความจำเป็นของหมู่บ้านก็คือน้ำนะครับเรื่องอาชีพนั่นก็เครื่องจะแต่ละคนก็มีอาชีพไขมันอยู่แล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ทำเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนารับจ้างรับบายทั่วๆไปนะครับแต่ละ ครอบครัว ก็เหมือนเหมือนกันก็คืออบตคือกันครับก็ทำมาหากินคือกันเด้อพี่น้องเด้อเอา นี่ละจังว่าบอกลูกบอกหลานเด้อผู้ อยู่ทางใกล้ทางไกลเออ ใกล้แล้วเด้ครับใกล้และใกล้จะเบิดวาระแล้วของสมาชิกอบตพ่อใหญ่สายก็เป็นมาก็ได้รับโอกาสได้เป็นตัวแทนของพี่น้องมากะ สองปีกว่าแล้วพี่น้องก็เหลืออีกปีกว่าๆอีกสิบเจ็ด สิบแปดเดือนสิบเก้าเดือนเท่าไหร่พี่น้องเนาะนี่แหละถึงเดือนพฤศจิกาปีหกแปดกะ เบิดวาระแล้วพี่น้องเบิดวาระแล้วก็เออโอกาสนั่นก็ ทั้งกฎหมายครบรอบครบวาระ ทั่วประเทศแล้วพี่น้องเพราะว่ามันเลือกตั้งกันทั่วประเทศเด้ เออนอกจากสว่า มีคนลาออกกลางคัน หรือมีปัญหา นายกมีปัญหากลางคันมันจะเลือกตั้งซ่อมอันอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเนาะ เอออันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งเออหรือบางคน เออก็เป็นมาแล้วก็ว่ารายได้น้อยบ่คุ้ม ก็ลาออกเออ ไปเฮ็ดแนวใหม่อันนั้นก็คือตำแหน่งว่างก็ต้องเพิ่นก็ต้องเลือกตั้งซ่อมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้พ่อใหญ่สายก็มาเข้ามาแล้วก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ถึงที่สุดจนครบวาระแล้วพี่น้องเด้อ เออถึงวาระมื้อสุดท้ายจนครบวาระแล้วพี่น้องจังว่าฝากลูกฝากหลานเด้อผู้จะลงเล่นการเมืองท้องถิ่นเอ่ออยากเป็นสมาชิกอบตก็อย่าลืมให้ทำความดีให้ พัฒนาเอ่อนำบ้านนำเมืองเพิ่นไปนำเด้อให้พี่น้องเห็นเอ่อแต่ว่าเรื่องรายได้ก็มีรายได้ของอบตเอ่อเอ่อองค์การบริหารส่วนตำบลก็มีหาระดับพี่น้องรายได้ก็พอสมควรอยู่ดอกพี่น้องเดี๋ยวนี้ คือเดี๋ยวนี้ รายได้ของอบตน้อยแด่ก็ เงินเดือนก็อันหนึ่งจังหนึ่งพี่น้องเนาะบ่เป็นหยังเดี๋ยวพ่อใจสายก็สิเว้าให้เรื่องเงินเดือนมื้อหน้ามื้อนี้ก็เว้าให้ฟังว่าให้ฝากลูกฝากหลานเตรียมใจเตรียมกายเตรียม ทุนทรัพย์เตรียมเงินเตรียมทองไว้เด้อพี่น้องเด้อลงอบตก็ต้องใช้เงินคือว่าแหละเนาะทุกอย่างทุกคนก็ต้องได้ใช้เงินและถ้าจะสมัครค่าสมัครพี่ละพี่น้องค่าสมัครค่าถ่ายรูปถ่ายภาพค่าไปเฮ็ดแผ่นพับแผ่นป้ายเฮ็ดใบปอกใบปลิวพี่น้องพี่น้องเนาะอันนี้ก็ต้องใช้เงินเด้อพี่น้องเด้อ เอ่อฝากลูกฝากหลานเอ่ออยากเป็นสมาชิกอยากเป็นตัวแทนเขามารับใช้พี่ใช้น้องในบ้านเจ้าของชุมชนเจ้าของ เป็นหยังคือว่าอยากเป็นอบตนั่นล่ะครับ เป็นเฮ็ดหยังเป็นมาเฮ็ดหยังพี่น้อง ทุกคนก็ต้องอยากก้าวหน้าเนาะพี่น้องเนาะเอ่อชีวิตนี่ เขาเอ่อมาอยู่บ้านนี่แล้วใหญ่อยู่นี่หรือเกิดอยู่นี่หรือย้ายจากมาจากไสก็แล้วแต่พี่น้องมาอยู่บ้านอยู่ชุมชนมาเป็นไผเป็นเขยอยู่บ้านนั่นหรืออยู่ชุมชนนั่น ถ้าอยาก เฮาก็ว่าเฮาผู้หนึ่งอยู่นะ เขาเป็นได้ ข้อยก็ต้องเป็นได้ผมก็สิเป็นได้คือกันตัวเออเพียงแต่ว่าขอ ได้รับโอกาสพี่น้องเฮาลงสมัครแล้ว พี่น้องเลือกก็ถือว่าได้เลือกหลายก่อนได้คะแนนหลายก่อนก็ถือว่าได้รับโอกาสแล้วพี่น้องเนาะ นั่นล่ะครับพ่อใหญ่สายก็เว้าสาธยายไป เรื่อยเปื่อยเลยพี่น้องเนาะแต่ว่าเพราะว่าเฮาเป็นอยู่มาอยู่จุดนี้แล้ว พ่อใหญ่สายก็ดูแลได้อย่างแดเดี๋ยวมื้อหน้าก็จะให้ฟังพ่อใหญ่สายเป็นมาแล้วสมัยก่อนพ่อใหญ่สายเข้ามาเป็นอบตสมัยก่อนแต่ปีสี่เจ็ดถึงปีห้าหนึ่ง ได้อีหยังแดมีผลงานอย่างแดเดี๋ยวก็สิเว้าให้ฟังครับพี่น้อง เอ่อปัจจุบันนี้เข้ามาสองปีนี่ได้อีหยังแดได้เฮ็ดอีหยังแดนี่แหละครับเนาะเว้าหลายมันก็จะยาวเนาะพี่น้องเนาะค่อยเว้าเท่าละหน่อยเอาเอ่อพ่อใหญ่สายก็บ่มีดอกขอให้พี่ให้น้อง เอ่อจังใดก็ สู้ๆเด้ออาชีพไผอาชีพมันชีวิตไผชีวิตมันเนาะพี่น้องเนาะสู้ๆเพื่อ เอ่ออนาคตเจ้าของเพื่อ บ้านเพื่อเมืองเพื่อชุมชนเจ้าของนั่นแหละครับขอให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี พ่อใหญ่สายอยู่ไสก็จงโชคดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงร่ำร่ำรวยรวยเบิดทุกผู้ทุกคนครับ อย่าลืมคันเห็นคลิปนี้แล้วก็เบิ่งให้แล้วก็อย่าลืมกดบักกระดิ่งบักกะโลงให้พ่อใหญ่สายด้วยครับเด้อคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมสวัสดีครับ